การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนมากกว่าสี่หลักครับมาตั้งคูณให้ดูเลยวันนี้สำหรับนักเรียนใครที่ยังคูณเลขไม่คล่องครูดิวจะทำให้ดูอันนี้ เอาข้อนี้อย่างเช่น ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบเอ็ด คูณกับหกนะครับจะได้เท่าไหร่วันนี้ครูดิวทำเป็นตารางมาให้นักเรียนมองภาพได้ชัดขึ้นเราก็เขียนเลยสอง สี่ ห้า ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบเอ็ดนี่มีจำนวนห้าหลัก นะครับเขียนลงไปเลย ห้า หมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบเอ็ดคูณกับหก ที่นี่เราก็จะใช้ ใช้การคูณแจกแจกแจกให้ครบทั้งห้าหลักนะครับเอาหกคูณหก หนึ่งเป็นหก หก สามสิบแปดใส่แปดทดหนึ่ง หก แปด สี่สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าใส่เก้าทดสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกอีกสี่เป็นยี่สิบแปดใส่แปดทดสอง หก ห้า สามสิบเป็นสามสิบสอง ก็เติมสามข้างหน้า ดังนั้นข้อนี้คูณกันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจะได้คำตอบ สามแสนสองหมื่น แปดพันเก้าร้อยแปดสิบหก เป็นคำตอบสุดท้ายและเป็นคำตอบที่ถูกต้องโอเคสำหรับเรื่องนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่เทคนิคหน้าสวัสดีจ้า